คำถามว่าจะเริ่มฝึกม้าเมื่อไหร่ คำตอบก็คือว่า ถ้าเป็นม้าที่มาจากที่อื่น ฝึกให้เร็วที่สุดหลังจากที่ได้รับม้ามา สำหรับม้า ที่เกิดในคอกของเรา ฝึก เร็วที่สุดตั้งแต่เกิด สำหรับม้าสปอต นะครับวันนี้เป็นวันที่2ชาลีเริ่มฝึกเขา นะครับเริ่มฝึกเขา บทเรียนแรกของการฝึกม้าคือฝึกการคุ้นเคย นะครับ ชาลีเข้าไปหา ทีนี้ ถ้าเป็นม้าที่อยู่กับแม่ม้า สิ่งที่ต้อง ทำ สิ่งแรกก็คือว่า ต้องทำให้ แม่ม้าไว้วางใจเสียก่อน สำหรับแม่ม้าตัวนี้ คือแม่ม้าก๊อปปี้ นะครับแม่ม้าก๊อปปี้เกิดในคอกเกิดในลานม้าเขลางซึ่งรู้จักกับชาลีเป็นอย่างดีแต่เนื่องจากว่าเขาห่วงลูก นะครับวันนี้เป็นวันที่ ม้าสปอตอายุครบ1วันนะครับเกิดเมื่อวานคือวันที่ 11 มิถุนายนวันนี้วันที่ 12 มิถุนายน นะครับ เมื่อวานชาลีทำความคุ้นเคยกับเขา ครั้งหนึ่งแล้ว ทำความคุ้นเคยสิ่งแรกก็คือว่า ให้เขาดมให้ม้าสปอตดมกลิ่น นะครับม้าจะจำกลิ่นได้และจะจำไปตลอด นะครับจะจำไปตลอดว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นที่เขาไว้วางใจ เมื่อกี้ เนื่องจากว่า นี่นะครับ ม้าก๊อปปี้ยังห่วงลูกเขาอยู่ เขากันแล้วเขาหันท้ายมาหาเรา หันท้ายมาหมายถึงว่าเขาเตรียมจะเตะแล้วครับเขาเตรียมจะเตะ ชาลีก็หลบให้พ้นกับระยะขณะเดียวกันก็ส่งเสียง บอกเขา เตือนเขาแล้วพอเขายื่นหน้ามาชาลีก็ลูบหน้าเขาเหมือนกับที่เคยลูบตอนตั้งแต่เขายังเล็กๆนะครับจนถึงก่อนคลอดลูกก็จะลูบเขาเป็นประจำอยู่แต่ว่าวันนี้เขาห่วงนะครับ บทเรียนแรกคือว่า ทำให้แม่ม้าไว้วางใจ แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องระวังตัวอยู่ตลอด นะครับระวังตัวอยู่ตลอดดูนะครับ ม้าก๊อปปี้ห่วงลูกเขาไว้ใจชาลีนะครับโดยปกติแต่ว่า วันนี้เป็นวัน เขาได้ลูกเป็นวันที่2เอง นะครับเป็นวันที่2เอง ม้าสปอตแข็งแรงครับม้าสปอตแข็งแรง เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา ก็เดินเข้ามาหาชาลีบ้างหลบไปมั่งนี่เขาเดินเข้ามาหานะครับเดินเข้ามาหา แล้วพอสักพักหนึ่งเขาก็เดินออกไปไกลๆ อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของม้าครับ ค่อยๆฝึกแบบนี้ครับ ฝึกทุกวัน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  ฝึกความคุ้นเคยเป็นเรื่องที่หนึ่ง นะครับ ความคุ้นเคยจากความคุ้นเคยแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะไว้วางใจเรา จะไว้วางใจเรา แล้วเราค่อยฝึก ขั้นต่อไปต่อไปต่อไป เมื่อกี้ พอ มาก๊อปปี้ ทำท่าจะห่วงลูกมากๆ เพื่อความปลอดภัย นะครับ ชาลีก็ออกไปอยู่นอกคอก นะครับ ออกไปอยู่ด้านนอกของคอกเสียก่อน แล้วก็ค่อยๆทำความคุ้นเคยจากข้างนอกมา เวลาฝึกม้า ความปลอดภัยของตัวเอง ต้องระวังอย่างดีนะครับ ระวัง ความปลอดภัยของตัวเองซะก่อน เนี่ยครับ ชาลีมาลูบก๊อปปี้ ให้รู้ว่า ฉันไม่ได้ทำร้าย ลูกเธอนะ ฉันอยากจะเล่นกับลูกเธอ เหมือนกับที่ฉันเคยเล่นกับเธอ ม้าสปอตยังไม่รู้ความหรอกครับ เขามาให้เราลูบแล้วเขาก็เดินหนีไป เราก็ค่อยๆฝึกไปแบบนี้ครับ คงอีกหลายวันครับกว่าจะคุ้นเคยมากกว่านี้